ครับสวัสดีพี่น้องตอนนี้มาฮอดบ้านสาวลอยแล้วค่ะ มาก็ก่อนอื่นก็ต้องไปทางครัวก่อนนะคะส่วนเจ้เจี๊ยบก็เข้าไปแต่งหน้าให้อ่าแม่เจ้าสาวแล้วก็เอื้อยบุญนะคะแต่ว่าเจ้ศรีแต่งหน้าให้ศพมาแล้วอ่ะอ่ะสวยแล้วแค่นี้แหละก่อนอื่นเราต้องมาพี่แล้วหม่องสิได้กินได้หย่ำพี่แหละค่ะวันนี้อะไรตะพนไม่ได้มานะคะมาแต่เจ้ศรีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะอันมากันมาทางหม่องได้กินแล้วนะคะไม่เข้าข้างใน
สวยแหละมาสวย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 
มันแต่เช้า
อืม
สบายดีเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหญิงสวัสดีน้องทิพย์กำลังทอดปูทอดปลาอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อยน้ำนอนบ่หลับนี่ค่ะนอนบ่หลับนี่มันเป็นอีหยังคะสองมื้อเลย
กินกระท่อมบ่เจ๊
สวัสดีจ้ะไม่ได้กินอีหยังอันเมื่อแล้วก็ไปแว่เฮือนคนป่วยแล้วก็บัดว่าอยากเมื่อนอนผัดนอนบ่หลับ
ข่อยนะคืนนี่นะบ่รับ ฉีดวัคซีนผัดมื้อนี่ผัดบ่รับมื้อน่ะผัดรับโอ้
เออ อือหือ
สามเข็ม
ขอชิมก่อนค่ะปลาทอด
เมื่อยสิตายมาตาข้างโลกโลอยู่บ่รับคือว่ากระท่อมก็บ่ได้กินน้ำเขา
เยอะๆ อืมนางวันนี้ขี่รถล่องอยู่ค่ะให้มาแต่งหน้าอืมให้มาชัดกับปุ่นจะซาจะยิงเขาจะบ่เจ็บท้องมั้คะ
ไม่รู้จ้ะ
ข่อยคันกินข้าวปุ้นเดี๋ยวจะเจ็บท้องคันกินก่อน
นั่นนะกระเพาะได้เธอเจ็บท้องนะกระเพาะได้
อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวเผากินก่อนแล้วกินข้าวก่อนคันแนวนั้นน่ะพอช่วยแล้วข้าวนะสิช่วยนี่
อืมเขาจะมาชงน้ำแข็ง โอ้
อะไรคะ
ทำไมไม่ไปแต่งหน้า
มาเลยมึงว่าอยู่แท้เทียน
ไปไวไปไว
ใช้กระด้ามปีดนะพี่
สาววันละสาววันสาววันละก็สาววันละวันอุ้ยมาท่านได้แต่งหน้าป่ะนี่
เอาไปให้
แบบงามธรรมชาติ <laughs> เอาแลน
พร้อมจะชงอย่างยังบริเหตุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดนะเปิดมาในปารีส
พายอันนี้นะเกือบบุญจะคอยบ่ไปนั่งอยู่ในหัน
แม่นเก้าหน่วยเด้ออันนี้นะ
อืมไปลงมาแต่ตะบันผม
ม่วงเน่า
<laughs> มาเด้อ
กล้วยเน่ายังไข่ได้เลย
มาหอดก็กินข้าวก่อน เออ
โอ้ยจะไปอาบน้ำเหรอ
เอากินข้าวก่อนให้พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็กินข้าวโลดได้เบียกขนาด
กินก่อนเฮ็ดเออ
อืมกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ต้นอยู่นะปิดแน่ๆ
แม่น้ำเต็มแล้ว
กินหลายเด้อพุ่งเพิ่นสิออกเพิ่นสิบ่งามนางวัน
เออ ปิดกล้องหันนะเจ้านะปิดหัวกอกนะ
แม่แหละขับรถกลับมาคือเก่าแหละ
อันนี้พัฒพลบริมานะคะวันนี้มีแต่ลิซซี่ค่ะ
เหรอคะ
เสีย
อีเมเต้พาหีบแล้วเลยแม่
เสียใจนะคะอันนี้พัฒพลไม่ได้มาดูแลเธอนะคะวันนี้เออ
เออ
ไม่มีคนเงืองหางให้เธอเอ้ย
ไอหมาเหรอคะมีคนหึงหางค่ะ
อ้าว บริ มาถือหางให้เธอนะคะ
เออจื้อไว้โลด
อืม
ขั้นไห้ขั้นเจ้าไห้ของกสิบ่เบิ่งคือกัน
ฉันไม่ไม่จะจะร้องทำไม
สู้น่ะบ่แพงอ้ายให้อ้ายน่ะไปเต้นผู้เดียว
เอาก็ยังมามันบ่ได้มา
ข่อยมีวิดีโอนะ
ใช่เหรอฉันก็มี
บักนั้นมันตายไปนั้นมันตายไปแล้วจ้ะ
ถ้านอนเซ็กซี่เธอก็มีอ่า
บ่โทรมีเจ้าลงไปแล้ว
แล้วก็รูปนอนรอ
เฮ้ยปองบอกพี่ปานะ
อ๋อ
หน้าประตู
นั่นจะบอกพี่ปานไพ่สมัยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ป่าใช่ไหม
<laughs> เอาสิ
เห็นไหนว่าให้ลุงคุณจกออกมาเดี๋ยวๆเนี่ย
โพดโพเนาะหายใจทางไหนน้อยน้อย
เขาไม่ได้ใจ
ให้ใจทั้งดัก
ก่อนแต่เฮาเด้อ
หายใจจังอุจิเบา
เดี๋ยวออกเบิดนี่บ่ สิก้อยเบิดนี่ ก่อนเบิดหาแล้ว
เราสิจงไว้เห็นหยัง
แล้วก็ให้เต้ให้มา คันว่า
เราสิจงไว้งานดองเจ้าต่อตี
เออ งานดอกใครคะ
มันทำนี่แหละบลวงบลายดอก
อ๋อ
ไปหาคุณหัวขามาอันคุณลิซซี่ขา
อ๋อลิซี่เหรอ
ใช่
ตรงไหนหัวคะ
หัวขาอ่อนๆน่ะได้
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าซอยผักของมา
พระพี่นางเธอ
ก ำลังทำอยู่จ้า
โอ้ยเขาเห็นขาน้อยบ่มีขาก็เลยให้ขาน้อยมาขุดขา เสียม ดูเสียมสิคะ โพดโพอนาถา น่ะสมะอ่อนเถอะว่างัดแล้วก็แง่นโลด อ๋อกู งัดกับบ่ได้อ่อนอืมจักอ่อนจักแก่อ่อนอยู่ดอก วันอันนี้อ่อนพอไหม
ล้างมาเลย
พอไหม โอ้ยเดี๋ยวลืมว่าอะไรทพนไปมา
ซี่
ฮะ
เชิญไปล้างมาเลยนะ
อ่ะ อันนี้พอไหม
พอแล้วค่ะ
อ๋อ
มันลืม
ขอบคุณค่ะ กูก็ลงซน
เออ
อัน
เดี๋ยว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 
ได้ก็เยอะพันหนากล้องเลย
ใส่หลายแก้วนะมันเค็ด เอากระลำใส่น้ำเด้อลูกกระลำใส่น้ำเด้อกระลำใส่น้ำเด้อ
ก่อยน้อยหนึ่งเอาน้ำธรรมดาใส่
ก้อยให้ไผคือบ่ปาลีจะคือบ่ก้อยใส่หมอหน่อยเลย
ก่อยแน่
สิก้อยไผใส่
นี่แหละตะกี้ก้อนนี่
ใส่กระเทือนเลยก้อย
พวกว่ามันสาเวลา
อยู่ซื่อๆน่ะเป็นบ่ อยู่บ่เป็นเลยแต่อยากว่า ไม่
เอามาบัวมา
กระลำน้ำบ่เอื้อยิ้มก็ได้
ใช่กระลำนะจ้า
กระลำนี่ใช่
กระลำกันหนึ่งเรียบร้อยก็มาเออ
อ๋อ
มาเซเวอร์ก็อยู่ในคนงานอันกระลำก็อยู่ในคุณ
เอากระลำเอาไปทำค่ะ
แนวละยอดด้วย
บ่ต้องผ้าดอกเอาตัวหนึ่งทุกอะไร
เอาสามอย่างนะลูก
สู้เห็ดยังสู้เห็ดสู้เห็ดน้ำแน่
เล่นนะเอายอดบ่ อ่ะเฮ็ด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 
มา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 เห็ดมันก่อยกัน
อยากเฮ็ดหยังได้มาเฮ็ดน้ำข่อย
อันคุณย่างคือมากกับแบบว่าดมยาดมคุณได้ทำมาละ
เฮ็ดหยังคนร้อย
ใช่ก็ฟังหนึ่ง
เรียบลานะ นี่ก็ใช่บ่
เออใช่ใช่ใช่ โอ้กันมา
ใช่ใช่แล้ว
เค็ม จะใส่มาหรือเปล่า
ใส่ตั้งนั่น
ปูนี่มาก่อยนะแพง
เจ้านั่งบ่ลูก
เอาน้ำด่าใส่อีป่ามันครบ
หรือว่าห้าใส่นั่นดีกว่าบ่รู้สวัสดิ์ สวัสดิ์
โดย
บ่ใส่บ่วงอยู่บ่มีแกงมีต้มอยู่บ่เนี่ย
ก้อยปลานะ
มีแต่อบอบหมู
ไรนี่ดูเจ้าเถอะมาจ้ากหน่อย
แม่นบ่แม่นเจ้าสาวก็อยู่ใช้ก็ได้ตัวนอนนั่งบ่เอาอะไรก็
หรือว่าบ่วงเอาใส่ในถุงเลยบ่ บ่สวัสดิ์บ่วงเอาใส่ในถุงเลยบ่
บ่บ่บ่เอาไป
จัดผัก
เอาไว้โห้ยหนามัน
ใส่กันแล้วกันผักถุงมา
ใช่ว่าสิเป็นอันนี้กินข้าวมันคือนี่คนจะจะเป็นไผ่ก่อน
ยิบใส่รถ น้อง
มันไม่เข้ากันเลยกระโปรงขาว มันใส่นะไหม
เอ้ยขวดละเช้ากับ กระหล่ำ
เช้าแล้ววะอยู่คนเช้าหมอหาย มีเธอจะเบิ่งตัวเลยเราอยากใส่ก่อยปะ
ได้อยู่บ่
เอาเอาตรงคมให้มันในระเบา โบเอาเยี่ยวใส่ให้มันแน่
โอ้ยโอ้ยหมาตัวนี้ยังเข้าไปนั่นนั่นบอก
มีหยังก็ เจ็บเนี่ย
นี่ผม อืมอะไรวะอย่าว่า
เอาน้ำใช่ไหม
เป็นมะเร็งบ่
โอ้ กัดกันเลย
ป้าสมัครเราก็เรียกแท้
จะมาก็ได้ดอก
อันเหลืองเด้
โอลิซี่
อะไร
เจ้าหลอกลวงข่อย
ว่า
คือนี่ผู้ชายให้ห้องส่องห้องไปแล้วประมาณนั้น
ทำ ทำโทรเข้าไปหา
ก็ห้องไอ้ลิซี่ก็ได้
เจ๊ ไปลงไป คนละเป็นหนา
เจพลาอยู่บ่ฮะแม่เจี๊ยบจะพุ่น
อยู่เคยเด้อ
หาไม่เทียบเด้อ
อาไปหาอาปีซาร้อนเด้อผู้ใดอยากอะไร
จะไปนะว่าหัวขาด
เออไปผูกไปหาป้าเจี๊ยบ
เราไปผู้ว่าเจ๊พลา
พลาน่ะไปเป็นเจ้าบ่าวอุ้ยเป็นฝ่ายเจ้าบ่าว
เป็นเป็นยังก็เป็นเฒ่าแก่เจ้าบ่าวนะ
เป็นแม่ซื้อแม่ซัก ไปตั้งที หน้ากล้องเขาสามคนสิเพนพานเอาโลดตามสบาย
เบิ่งไปน้ำทางหลัง
นะพี่น้อง งานมันก็สิสนสัวกันกันย่างไปย่างมานั่นนี่แหละเนาะพี่น้อง
แต่ข่อยยังบ่ได้เห็นสบายดีพี่น้องยังบ่ได้เห็นกล้องจักร้อยมาตอนใด
ก็ไม่ว่ากันค่ะไม่ว่ากันค่ะ ช่องช่องเจสีวุ่นๆหน่อยก็ได้ค่ะ <laughs> ชอบ
ง่ายลงมาพี่ หามลงมาพี่หามลงมาพักลุมพี่ ต้มขังเฮือนพี่ เอาลูกทีมา ใช่จะว่าเอาอันนั้นมา
ยังวะ
เอาอันเดียว เอาทงหนึ่งก่อนบ่เฮ้ย
โฆษณาสักครู่ค่ะ
หน่อยๆเด้อ
กระซอยแล้ววะเนาะ
สบายดีอันนี้ซ่องไอ้นัทพลบ่
ลิซี่จ่ายนะทุกคนบ่ได้มา
มื้อ นะบ่แม่นบ่แม่น เพิ่นน่ะตัวข่อยว่ามื้ออื่นน่ะเฮาซ้อมร้องเพลงคู่เด้อ ไปแล้วระยะมื้อเช้ามาแล้วไอ้นัทพลบ่ได้มาเพิ่นมาแต่ลิซซี่ว่าซั่น
ไอ้
เด้
คนบ่ได้มาดิ
ซีรีส์หั่นติ ซีรีส์พาลงซะพาลงทาง
เจ้าอย่าว่าอะไรแป๊บ
อ้าวอ้าวกันกัน
ว่าลำลีลำไร คอยบ่ไปจักครู่อ่ะบัดนี้นั่น
เพิ่นว่าแต่เก่าน่ะข่อยไปปักเซนอนตื่นมาแล้วฮอดบ่ได้ว่าซั่น
ไปไปปักเช
เจ้าคือ
นอนพอพาลาดมาน่ะตื่นมาแล้วฮอดหน้าพงเพิ่นว่า
ว่า
แม่นแล้วนอนตื่นมา
อันนี้บัดนอนตื่นมาไปฮอดสารวันว่าติ
อันว่าฮอดนั่นที่มันขับรถไปเลขศูนย์นั่น
ใครอยู่ยังมาฮอดเฮือนเนาะ
ข่อยพัดเข้าฮอดกลางเมืองสารวัน
ใครแล้วเจ้านอนตื่นมามันฮอดอันปากเซคือเก้าติ
เดี๋ยวไปงูมาฮอดเฮือนบ่ทุกอยู่ก่อน
เออ
แสดงว่าลิชชี่อยากไปอยู่ตรงนั้น
บัดมาฮอดน่ะกะอิหยังลงเซบางเฮียงเซบางนวลอิหยัง
มาลงอีกอยู่เซบักเฮียงนี่
ก็พอก็ขึ้นพ่อกับพ่อแอกแอกอยู่
เพิ่นมีแต่กระเพาะขึ้น
อืม
ว้ายปิดภายในวันงานเจ็บคนละนะมันนอนในตีนเฮา
อืม
ในข้างตีนไหมเหมือนเราเจเจี๊ยบยังบ่เห็นเสยอีซีไปใส่ปะยัง
โอ้ยน่าสิเห็นอีหยัง
ห้องเงาเงาๆอยู่ข้างตีนก็บ่เห็น
โทษเพิ่นน่ะนอนเอาตีนในหมูดม
โอ้ยยังบ่ได้อาบมื้อนี้บ่แม่นเจ้าสาวบ่อาบก็ได้ตัวเนาะสบายดีเด้อค่ะเด้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เราสิเป็นแม่ครัวมื้อนี้น่ะ
โอ้ยสวัสดีครับเพิ่นลืมแล้ว
นี่ใช้เป็นแม่ครัว
ทุกคน
ว่าประจานแซ่บแล้ว
เราเป็นแม่ครัวมื้อนี้นะ
เพิ่นคือผู้อยู่เบื้องหลัง
ช่วยเขาตัวเนี่ยช่วยค่ะ อ้าวก็เปื้อนแล้วเนาะ
เอากระซามหอมเขาได้มาพี่เสา
ยังซอยปากกับใส่ใส่อันนี้
เอาเจซีไอเจเจฟได้ซะ
บ่มี
เจ๊เจี๊ยบก็เป็นอัปปิซาลอนอยู่ข้างในโพ
น้อยซ้ำใด
เจี๊ยเจี๊ยบเพิ่นนั่นแต่งตัวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ แม่นบ่
เพิ่นรับบทเป็น
เอากระซามดำมาให้เอาเนี่ย
อ้าย
นี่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 
ข่าวนะแค่นี้บอกคือติด
บ่ได้มีกล่องโฟมใช่บ่
เป็นยังต้องใส่ขาอ่อน
ก็แซ่บเลย
เหรอ
บ่มักหรอก
มีกล่องโฟมอยู่ร้อยคือว่าใช้ทองอย่าง
โอ้ยในเมืองเขาเห็นนั่นเลยลาบซีนลาบ
ว่าหรือ
แต่ทุกอย่างแต่ว่า
หยังเขายังเห็น
เออลาบซีนน่ะแม่นอยู่
ใส่แล้วแล้วจะมาแขกมาหา
ในกล่องโฟมบ่ให้ใช้ทองอย่างเขานะข่อยพันในกล่องโฟม
แต่ว่าลาบป่าบ่เคยใส่นะ อยู่บ้าน
ห่วยคันว่ามีกองพวกก็ใส่ถุงยางฝาดหมดแล้ว
ใส่ถุงก็ได้
บ่น้ำเฮานะ
บ่ก็ใช้กล่องโฟมในงานนะก็มีเนาะคือว่าหอยในครัวนะเนาะ
เออใครไปไปเอาแล้วบัดนี้
ใส่เงินบ่ให้ใส่
มันมาแล้วเขายังบ่เห็นหน้ามาเลยได้
มาแล้ว
มันเข้าไปในผมไป
เอาซอย
เอออีเมลนะบอกแล้ว
นั่งกินข้าวแว่นกระจก
เม้นใหม่
แล้วแต่ท่านลวกน้ำร้อน
แม่ข้างน้ำเปล่าให้ได้น้ำร้อน
เจ้าหน้าที่แม่ครัวมันนี่รับบท
ใช่
น้องวันรับบทเป็นแม่ครัวนะคะ
ใช่แล้วเจ้าก็ต้องซอยคอยนะคันมันบ่แซ่บข่อยก็สิพาดพิงใส่เจ้าได้คันเฮ็ดคนเดียวลงแต่เนี่ย
นี่เรา
เมนูก็จะเป็นกล้วยปลานั่นเองค่ะ
เจ้าหน้าที่
สิบเอ็ดมันบ่แม่นมันบ่ทัน
เมนูเด็ดก็คือ ก้อยป่าฝีมือสาววันนะคะ
ค่ะซิม
นี่แต่กุ้งเขาเปลี่ยน
สูตรของเพื่อนนี่ใส่หัวขาอ่อน
แมนแซ่บได้
ขาพระเจ้ายังไม่เคยกินแต่เกลือนะใส่หัวขาอ่อน เคยใส่กินแต่ลาบซีน
เออลาบซีนก็ใส่ได้
เธอเอาสูตรมาจากไหน
สูตรมาแต่ในเมือง
หรอ
เอาบ้านยากเลยเขามาเฮ็ด
แม่นบอก
ใช่ไหม เฮ็ดกล้วยปลาย่าเฮามาเฮ็ดเอา
เบิ้งศิลาปลาหรือศิลาหมู
แล้วแบบแล้วเขาก็ใส่หมักถั่วได้ซอย
บ่เขาใส่ผักอันนี้เนี่ยแซ่บได้ก้อยปลาเขาใส่แบบนี้
แม่นบ่
ผักคาราแน่บ่
เออแม่นใส่ผักเสริมลงไปแล้วก็ใส่หมักถั่วซอย
ถั่วซอยบ่มีนะมีถั่วยาว
บ่มีก็ซอย แม่อันนั้นใส่ลงไป
พวกผักสลัดพวกอันนี้เขาเปลี่ยนซอยอันใส่ลาบซอยป่าแซ่บ
รู้หน้าสร้างรายการนี่นะเลยนอนเผาคืนจะแจ้
มัน
แก้ว
จ้างเป็นยังไงคนละร้อย
มันจมน้ำเจ้า
เป็นร้อยน้ำบ้าจ้างคนละร้อยไปนอนเผาเผา
มันก็เล่าหัวหัวโตคือกันแหละ
โอ้ยฮอน
สองเจ็ดยังบ่ ต่อสองสามอีกแบบ เอาละ
มือได้มึงสิไปเบิ่ง
น้ำ
อมน้ำซอย
แม่น เคล็ดลับของการซอยหัวหอมซอยผักหวาน คนที่บอกอีแม่ก่อน คนที่บอกว่าซอยหอมกับไข่บ่ต้องเอาของเราเป็นลูกเคยเด้อแม่คนจะผ่านคุณสติไม่ผ่าน
เออได้สิบอกแล้วดอก
ไม่เคยหอมผัก
เพิ่นว่าให้อมน้ำมันจะบ่แสบตาว่าซั่น
แม่นมันเพื่อความจริง
อมเกลือ
ยืมเนี่ยเอ้ยน้ำนะมาลูกมึงดูน่ะน้ำขวดนะทั้งไผ
เออใส่อันรับตาไว้ก็ได้
เขาลูกนี้เขา
แม่ได้รีบ่วันคันมันแสบนี่ละวะ
เจ้าก็รับตาไว้ที่แม่มันแสบ
ของมันแสบแล้วอย่ากุ อย่ากลืนนะ
ชนะมาแล้วไหม อิ่มแล้วเด็ด
กันเอากับพริกได้เลยบ่อมยังก็ได้เด้อเสียบเรา
หาบอนอื่นมาใส่ที่
ลาบหมูเนาะ
หมูสิลาบนะมันหอม
แล้วแล้ว ลาบหมูยังรวนอยู่
บ่เลือดไว้
พอดีแล้วตอนนี้มันแดด
เออ
มีซอยแบบ
จ่ายเห็นคู่แฝดมาแล้วทำทำ
เออเขาว่าแต่ว่าหมอลำน่ะเขาเลื่อน จักบ่หมอลำน่ะเลื่อนแล้วหมอลำน่ะเลื่อน
จริงไหม ได้ผลบอก เอาแต่บ่อยาก
สบายดีค่ะ
สบายดีป้าลุง
ตาบ่ได้แนมเบิ่งแล้วตาเลือกว่า
เลือกนี่
อ้าวซีมอน มาในทีมไหนนี่เหรอ
ตัวเก่านะคะแล้วแล้วลูก
เดี๋ยวทีม เจ้าบ่าว
มันเป็นยัง
มาในทีมจ้าสาว
มันเป็นยังนะ มันเห็นผลเหรอ เอียงวะ
อ่างน้ำก่อน เพิ่นเป็นเลยเป็น
เอาน้ำอัดปากนี่แล้วแบบไรผลเขาก็เลยยั่วให้เราอมน้ำ
ใช้น้ำ
เออคอยเข้าใจคอยบอกว่าซอยหอมแล้วมันเสียบตาแล้วให้อมน้
แม่นเราว่าบ่เป็นนั่น
ำแล้วว่า
ทอดปลาแล้วว่าคนละแนวอีก
เอาแล้วว่าอะไร
แม่แล้ว
เอาลุกลุก
ส่วนมาส่วนมาเพิ่นน่ะ มีตีซอยไม้อีกกาวกว่าพ่อนี่
บอกเบี้ย
อ๋อไปแล้วค่ะสบายดีใช่ไหมสบายดีเด้อบ๊ายบายไปถามไปต่อสองสาม